เราออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด เลี้ยวซ้ายบ้านแม่มาลัยไปตามถนน หนึ่งศูนย์เก้าห้า ถนนทางไปอำเภอปาย มันเป็นการเดินทางที่เริ่มต้นจากคำสนทนาในวงเล่า ว่ามีขุนเขาที่ซ่อนตัวอยู่หลังที่ท่องเที่ยวสุดฮิตห้วยน้ำดัง มันเป็นแรงจูงใจชั้นเยี่ยมสำหรับการมาแม่สลาหลวงครั้งแรกของเรา พอเราขี่รถมาสักพักใหญ่ๆ ให้เราสังเกตป้ายห้วยน้ำดังด้านขวามือ เลี้ยวขวาตามทาง เราจะเจอด่านเก็บเงิน
ไปแม่สลาหลวงครับ ไปได้เลย เก็บครับปกติครับ เท่าไหร่ครับ
ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท ค่ามอเตอร์ไซค์ห้าสิบบาทต่อรถหนึ่งคัน พอจ่ายเงินเสร็จ เราเดินทางเพื่อไปต่อยังจุดหมายแรก ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ตลอดสองข้างทางที่เข้ามา เขียวขจีไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิด มันเป็นอากาศที่สดชื่น เย็นสบายจริงๆ จากด่านเก็บเงิน ขี่เข้ามาอีกประมาณ หก กิโลเมตร ใกล้ถึงลานกางเต็นท์ห้วยน้ำดังแล้ว อย่างที่เราเคยบอกไป ด้วยการเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต ผู้คนและรถราจึงมากมายในวันหยุดพิเศษแบบนี้ น่าจะเป็นความคิดที่ถูกที่เราเลือกเดินทางไปต่อ จุดหมายที่หลายๆคนอาจยังไม่รู้จัก พอออกมาสักพัก เส้นทางถนนเริ่มเปลี่ยนไป จากถนนลาดยางกลายเป็นถนนลูกรัง นี่อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มีผู้คนเข้ามาน้อยมาก เส้นทางขี่รถไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดไว้ ขี่สบายๆสำหรับพี่แดง ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ ซีซี จากลานกางเต็นท์ห้วยน้ำดัง ขี่ตาม จี พี เอส เข้ามาอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร ถนนรกร้างว่างเปล่า ปราศจากผู้คนสัญจรไปมา
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เสียงเตือนจาก จี พี เอส แว่วเข้ามา เราว่าใกล้ถึงจุดหมายแล้วแหละ ขุนเขาที่อยู่ใต้เงาปี ขุนเขาที่น้อยคนจะรู้จัก ขุนเขาที่ถูกลืม ที่นี่ แม่สลาหลวง